และนี่ก็คือ 7 เหตุผลที่คุณต้องเลือก CX-3 2.0 Base สวัสดีครับ สกายธนดล ที่ปรึกษาการขายมาสด้า PIJITPHET สาขาเดชอุดมครับ และ 7 เหตุผลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อ CX-3 2.0 Base ได้ง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับ 1. ราคาคุ้มค่าที่สุดใน segment กับราคา 768,000 บาท พร้อมทั้งมากับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร ซึ่งถือได้ว่าคุ้มค่าที่สุดในรถ crossover SUV ในขณะนี้เลยครับ 2. ความประหยัดน้ำมัน 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร CX-3 2.0 หากเทียบกับรถ crossover SUV ขนาดเครื่องยนต์ 2,000 เท่ากัน เราจะสมมุติว่าเราใช้รถ 30 กิโลเมตรต่อวัน รถ crossover SUV ทั่วไปใช้น้ำมันเฉลี่ยแล้วเราคำนวณมาให้อยู่ที่ 50 บาท ส่วน CX-3 เฉลี่ยแล้วใช้น้ำมันอยู่ที่ 43 บาท ส่วนต่าง 7 บาทนี้คุณผู้ชมนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันน้อยจัง แต่ถ้าเราคำนวณเป็นเดือน7คูณ30จะตกที่ประมาณ 210 บาท และจำนวนแบบปีอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาท ทีนี้เราจะมาคำนวณในหัวแล้วครับว่าตลอดอายุการใช้งานมันประหยัดเท่าไหร่ คำนวณพร้อมผมนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาครับ ตลอดอายุการใช้งานผมคำนวณมาให้แล้วอยู่ที่ตกราวๆเกือบ 18,000 บาทเลย เรียกได้ว่าทั้งประหยัดทั้งเจ๋ง สุดยอดครับ 3. เกียร์ Skyactiv เราได้นำเอาข้อดีของเกียร์ 3 เกียร์มารวมไว้ในชุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำของ Dual Clutch ความนุ่มนวลของ CVT หรือว่าการถ่ายทอดกำลังที่ดีของ Step Auto ช่วยให้เพื่อนๆที่ซื้อ CX-3 จะได้ชุดเกียร์ที่มีคุณภาพและประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก 10% เลยครับ ข้อ 4 ช่วงล่างแบบ G Withering Control ระบบช่วงล่างตัวนี้จะคอยควบคุมแรงบิดของตัวรถ และก็รักษาสมดุลของแรงกด ช่วยให้เพื่อนๆสามารถขับขี่รถในขณะเข้าโค้ง และขับขี่แบบปกติได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ 5. รางวัลการออกแบบ นอกจากความสวยงามที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้ว CX-3 ยังสามารถคว้ารางวัลการออกแบบดีไซน์จากสถาบันต่างๆอย่างมากมาย อย่างเช่น เคยติด Top Three รถที่สวยที่สุดในโลกปี 2016 และรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมจากประเทศเยอรมนีปี 2015 และอย่างในประเทศไทยเอง CX-3 ยังสามารถคว้ารางวัล Thailand Car of the Year ปี 2016 ได้ด้วยครับ 6. มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเทียบเท่ากับรุ่นท็อป ระบบนี้มี 2 ระบบนะครับ เป็นระบบทัชสกรีนและระบบการควบคุมผ่านเมาส์ เอาไว้เวลาที่เราขับขี่ และมีการจัดวางตำแหน่งของเมาส์เนี่ยได้อย่างเหมาะสม เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับ 7. อุ่นใจกับการรับประกัน Mazda CX-3 2.0 Base วันนี้รับประกันเครื่องยนต์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีค่าแรง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร สำหรับโปรโมชั่น Mazda CX-3 2.0 Base วันนี้ดอกเบี้ยต่ำสุด 0% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance ฟรีของแถมกว่า 15 รายการ หากเพื่อนๆสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สามารถติดต่อกายได้ที่เบอร์ 0629587109 หรือ Line ID ที่ขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องPIJITPHETของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆที่มีการอัปเดตจากทางเราอยู่สม่ำเสมอ อย่าลืมนะครับ เลือก Mazda เลือกPIJITPHET เลือกผมด้วยนะครับ